เหลืออยู่มีใครอยากจะเข้ามาสัมภาษณ์กับผมอีกไหมฮะ ทุกคนหลบตาผมเลยฮะ อยากจะเข้ามาไหมฮะ สัมภาษณ์สักนิดนึง มีไหมฮะฝั่งนู้น อยากจะเข้ามาให้กำลังใจคุณคิงคุณเอื้อไหม ให้กำลังใจพี่มงคลก็ได้นะฮะ วันนี้พี่มงคลมาทำงานแล้วครับทุกคน มีไหมฮะ มีใครอยากจะมาสัมภาษณ์เพิ่มไหมครับ จะอ๋อ
พี่ไอ สื่อตอนนี้แบบว่าเหมือนเขาอยู่ฝั่งเดียวกันอะไรเงี้ย
ว่าแล้ว เห็นไหมป้า
มึงส่ง
ไอเตอร์ไม่คนขี้เกียจคือไอเตอร์ยืนหล่ออย่างเดียวไม่ทำเลยเลย
โอ้โห บางวีเลย เออ
Hi, hello.
Are you excited for today?
So much.
Are you ready?
Yes, of course.
Yes!
ชีวิตค่ะคุณพี่มงคลของเรา
เออคนนี้ก็รู้สึกอ่ะอย่างปาร์คกับมาร์คอะไรเงี้ยก็จะต้องบอกก่อนเลยว่าเราเจอกันมานานมากๆขอพูดรวบเป็น
ได้เลยปากับมาได้เลยค่ะ
ก็รู้สึกว่า เธอลดตัวเองกันลงมาเรื่อยๆทั้งสองคน แล้วก็ขอบคุณที่
โอเคค่ะ ต่อไปแถว U นะคะ แถวที่สามลุกขึ้นทั้งแถวเลยค่ะ เดินขยับกันมาเลยนะคะ แถว U ค่ะ
สวัสดีครับครับผมก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมเพราะว่าจริงๆอย่าเล่นกับอนลก็คือเป็น Final อี พี แล้ว
ใช่ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูกันวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่กำลังดูอยู่ณตอนนี้ด้วยนะครับ ฝากปั่นเทรนด้วยนะ อี พี สุดท้ายแล้ว
ใช่ครับผมก็ขอบคุณจริงครับ แล้วก็ฝากตามพวกเราเน็ตเจมไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามพี่ๆทีมงานแล้วก็ชาวออฟฟิศทุกคนเลยนะครับผมจากเรื่องอย่าเล่นกับอนลแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นพี่เจตคนกลางฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
บ๊ายบายขอบคุณครับ